สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับวีวีที่ร้านมิราออดิโอสาขาศรีนครินทร์สำนักงานใหญ่นะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง wrap Wrap Room ของเราค่ะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันแล้วนะคะว่า Wrap Room ตอนนี้สามารถติดตั้งงาน wrap ได้ที่สาขาศรีนครินทร์นะคะ ก็ตั้งอยู่ภายในสำนักงานใหญ่เลยนะคะ วันนี้เรามี บี เอ็ม คันนี้ค่ะ เป็น บี เอ็ม Series ห้า นะคะ ห้าสามศูนย์ i Sport ค่ะ ลูกค้ามาติดตั้งงาน wrap ใสกันรอยนะคะ พี พี เอฟ ที พี ยู Rubiso นะคะ ฟิล์มใสตัวนี้ที่เรานำมาติดรถ บี เอ็ม Series ห้า คันนี้นะคะ ขอบอกก่อนว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Wrap Room เลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวความหนาขนาด สองร้อย ไมครอน รับประกัน เจ็ด ปีนะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยมีคุณสมบัติ self healing ที่แบบ healing ได้เร็วมากนะคะ แล้วก็มีสารเคลือบ hydrophobic ก็คือถ้าทุกคนเห็นนะ หลังจากนี้ติดตั้งเสร็จนะคะ รถจะเงาเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ จะไม่ทำให้ฝุ่นเกาะบนรถ ล้างน้ำก็แค่ล้างน้ำแล้วก็เช็ดนิดเดียวก็ออกแล้วนะคะ หลังจากที่เรานำม้วนฟิล์มมาแล้วนะคะ เราจะนำไปตัดด้วยเครื่อง laser cut นะคะ ตามรูปแบบของรถเลยนะคะ และภายนอกนะคะ ก็จะตัดจุดตัวจมูกหน้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ wrap ให้ดูนะคะ ติดจุดกาบข้างด้วยทั้ง สิบ จุดสำหรับรถคันนี้นะคะ จุดกาบข้างก็คือจุดเอ่อ piano black คือเรียกได้ว่าสำหรับรถคันนี้คือติดครบทุกจุดของรถเลยนะคะ และรวมถึงภายในด้วยนะคะ เรามาดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าหลังจากที่ฟิล์มเราไป die cut แล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเหมือนแบบ die cut สติกเกอร์ตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการติดตั้งจุดเล็กๆนะคะ แต่สำหรับจุดใหญ่ๆ เช่นฝาข้างประตูพวกนี้นะคะ เราก็แค่จะตัดตามรูป หรือหลังคาเราก็ตัดตามรูปเพื่อให้พับขอบเก็บมุมได้ง่ายค่ะ เครื่อง die cut เราเนี่ยสามารถ die cut ได้แทบจะครบทุกรุ่นนะคะ รวมถึงรถรุ่นใหม่ๆด้วยอย่างไร ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งเนาะเราจะติดตั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง วันนะคะ แต่เราจะขอตากแห้ง เขาเรียกว่าตากแห้งแล้วก็อบเอาไว้นะคะ เพื่อให้ฟิล์มเซ็ตตัวแล้วมาเก็บงานอีกทีในวันถัดไปนะคะ โดยรวมเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าทิ้งรถไว้อยู่ประมาณ สี่ วันนะคะ เพื่อความเนียบของรถลูกค้านะคะ หลังจากนี้นะวีวีพามาดูการติดตั้งก่อนดีกว่าว่าช่างเราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพขนาดไหนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะมาเปลี่ยนสีรถยนต์หรือว่า wrap กันรอย ที พี ยู แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะที่ Line แอดนะคะ wraproom ค่ะ at sign wraproom นะคะ หรือสามารถติดต่อมาที่เพจ Mira Audio ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ตั้งแต่สาขาราชพฤกษ์รวมถึงสาขาศรีนครินทร์ทั้งสองฝั่งนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ รวมถึงแม้กระทั่งลูกค้าอยากติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะคะ Mira Audio และ Wrap Room เนี่ยมีให้บริการคุณครบวงจรทุกอย่างเลยค่ะ และสำหรับวันนี้วิวีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ